เมืองพิมาย หรือเมืองวิมายปุระ เมืองที่ล้อมไปด้วยลำน้ำมูลและสาขา มีศูนย์กลางคือปราสาทขอมโบราณ ณ ที่แห่งนี้เคยเป็นเมืองที่เจริญในอดีต มีผู้คนดำเนินวิถีชีวิตเปลี่ยนผ่านมาหลายกาลสมัย จนได้ชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งอารยธรรมที่น่าค้นหา กว่า 3,000 ปีมาแล้ว บนพื้นที่ที่ราบสูงโคราช อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา มีมนุษย์ตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัย มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ยุคสำริด และยุคเหล็ก โดยพบหลักฐานจากการขุดค้นที่แหล่งโบราณคดีบ้านสวย ซึ่งปัจจุบันอยู่บริเวณทิศตะวันออกเฉียงใต้ในตัวเมืองพิมาย ณ ที่แห่งนี้ได้ขุดพบโบราณวัตถุหลากหลายประเภท ที่แสดงให้เห็นถึงการอยู่อาศัยที่สำคัญได้แก่ ภาชนะดินเผา แบบที่เรียกว่าพิมายดำเป็นจำนวนมาก มีลักษณะเนื้อสีดำ ผิวเรียบ ขัดมัน เป็นลายเส้น ทำให้สันนิษฐานได้ว่า เมืองพิมายเป็นแหล่งหนึ่งที่มีการผลิตภาชนะดินเผาแบบพิมายดำ นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญแห่งอารยธรรม ณ เมืองพิมาย จากอารยธรรมในยุคก่อนประวัติศาสตร์ เปลี่ยนผ่านสู่อารยธรรมทวารวดี ล่วงมาถึงยุคแห่งอารยธรรมเขมร ที่เมืองพิมายมีความเจริญอย่างยิ่งยวด ชุมชนมีการอยู่อาศัยต่อเนื่อง เข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมทวารวดี ในพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 หรือราว 1,400 ถึง 1,000 ปีมาแล้ว พบหลักฐานการอยู่อาศัยที่บ้านสวย และภายในเมืองพิมาย ได้พบอิฐขนาดใหญ่แบบอิฐทวารวดี และพระพุทธรูปยืน เหนือพนัสบดี แบบที่พบบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยา และอาจมีการอยู่อาศัย สร้างศาสนสถาน วัฒนธรรมเขมร ในช่วงปลายของสมัยก่อนเมืองพระนคร ดังพบหลักฐานของศาสนสถานที่อยู่ใต้ผิวดิน ภายในลานชั้นในของปราสาทพิมาย ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 17 เมืองพิมายได้พัฒนามาเป็นชุมชน ศูนย์กลางของวัฒนธรรมเขมรโบราณ ปกครองชุมชนในบริเวณลุ่มน้ำมูล มีการสร้างเมืองที่มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง 565 เมตร ยาว 1,030 เมตร มีคูเมือง กำแพงเมืองล้อมรอบ โดยมีประตูเมืองทั้ง 4 ด้าน และมีปราสาทพิมายเป็นศูนย์กลาง ความเชื่อทางศาสนาตั้งอยู่กลางเมือง หลักฐานทางโบราณคดีพบว่า เมืองพิมายมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับกษัตริย์ในอาณาจักรเขมรโบราณหลายพระองค์ ได้แก่ พระเจ้าชัยวีระวรมัน พุทธศักราช 1545 ถึงหลังพุทธศักราช 1549 พระเจ้าสุริยะวรมันที่ 1 พุทธศักราช 1545 ถึง 1593 พระเจ้าชัยวรมันที่ 6 พุทธศักราช 1623 ถึง 1650 พระเจ้าธรณินทรวรมันที่ 1 พุทธศักราช 1650 ถึง 1656 แสดงถึงความสำคัญของเมืองแห่งนี้ ในรัชกาลพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 พุทธศักราช 1724 ถึง 1761 ได้โปรดให้สร้างศาสนสถานขึ้นภายในปราสาทพิมาย ได้แก่ ปรางพรหมทัต และอาจสร้างปรางหินแดงขึ้นด้วย รวมทั้งประติมากรรมหินทรายรูปเหมือนของพระองค์ ที่คนในท้องถิ่นเรียกว่า ท้าวพรหมทัต ตามนิทานพื้นเมือง เรื่อง ท้าวปาจิตอรพิม พระองค์ยังทรงโปรดให้สร้างอโรคยศาลหรือสถานพยาบาล เพื่อรักษาผู้เจ็บป่วยอันได้แก่ โบราณสถานที่เรียกกันว่า กุฏิฤาษีที่ตั้งอยู่นอกเมืองทางทิศใต้ในปัจจุบัน นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงโปรดให้สร้าง ที่พักคนเดินทางจากเมืองพระนครหลวงมายังเมืองพิมาย ตามที่ปรากฏหลักฐานในจารึกปราสาทพระขัน ความว่าจากเมืองหลวงไปยังเมืองวิมาย มีที่พักพร้อมด้วยไฟ 17 แห่ง หลังจากรัชกาลของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แล้ว อิทธิพลทางการเมืองของอาณาจักรเขมรที่มีต่อชุมชนโบราณในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่อยๆลดลงไป แต่เมืองพิมายก็ยังคงมีการอยู่อาศัยต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนาน จนกระทั่งถึงสมัยอยุธยา เอกสารในสมัยอยุธยาตอนต้น ราวพุทธศตวรรษที่ 20 กล่าวถึงเจ้าเมืองพิมาย รวมทั้งในช่วงอยุธยาตอนปลาย เมื่อกรุงศรีอยุธยาได้เสียให้กับพม่าในปีพุทธศักราช 2310 เป็นที่ตั้งของชุมชนเจ้าเมืองพิมายอยู่ระยะหนึ่ง จนกระทั่งถูกรวบรวมโดยพระเจ้ากรุงธนบุรี และเป็นชุมชนที่ดำรงอยู่ตลอดสมัยรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบัน กาลเวลาผ่านเคลื่อน เมืองพิมาย ที่เคยเป็นศูนย์กลางแห่งวัฒนธรรมเขมรในเขตลุ่มน้ำมูล แหล่งอารยธรรมเขมรที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ปัจจุบันยังคงหลงเหลือศิลปะขอมอันงดงามไว้ให้คนรุ่นหลังได้เห็น และจารึกอารยธรรมนี้ไว้บนเมืองพิมาย และในวันพฤหัสบดีที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2498 เวลา 14:30 น.พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโบราณสถานปราสาทพิมาย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้